สร้างประวัติศาสตร์กีฬามอเตอร์สปอร์ตของสหรัฐกับการแข่งขัน NASCAR ต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เพราะในการแข่งขัน NASCAR Cup Series ได้มีการบันทึกสถิติช่องว่างระยะเวลาของรถอันดับที่ หนึ่ง และ สอง น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยการแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา กับการแข่งขัน NASCAR Cup Series ที่สนาม KansasSpeedway ซึ่งผู้ที่คว้าชัยชนะในสนามนี้ได้แก่ไคลลาสันจากทีม Hendrick มอเตอร์สปอร์ตในรอบสุดท้าย ถือเป็นช่วงเวลาตัดสินแชมป์สำหรับการแข่งขัน ซึ่งบ่อยครั้งที่จะได้เห็นเหล่านักแข่งจะใช้โอกาสนี้ในการต่อสู้เพื่อตำแหน่งผู้นำเช่นเดียวกับไคลลาสันที่กำลังท้าชิงตำแหน่งดังกล่าวกับคริสเบสเชอร์จากทีม อาร์ เอฟ เค Racing ทั้งนี้หากมองด้วยตาเปล่าอาจไม่สามารถคาดเดาผู้ชนะได้ แต่เมื่อเช็คจากภาพช้ารถของไคลลาสันสามารถเข้าเส้นชัยไปก่อนคริสเบสเชอร์ด้วยการเฉือนเวลาเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีเท่านั้น และนี่คือช่องว่างที่น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ NASCAR Cup Series